สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องป๋องแล้วก็น้องแยมนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะน้องฝนนะคะมาถึงลูกค้าแล้วที่จังหวัดชลบุรีนะคะ บ้านอยู่ที่บ้านบึงชลบุรี โอ้ยอยู่ที่บ่อวินชลบุรีนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะคะน้องฝนจะมาสัมภาษณ์ลูกค้าว่าเห็นรถแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้น้องป๋องนะคะ เห็นรถแล้วเป็นยังไงบ้างคะชอบไหม
ครับ ชอบครับ ถูกใจมาก
ถูกใจมากแล้วก็แต่งได้ตามที่สั่งไหม
แต่งเต็มครับ ใช่ครับ แต่ง
ได้ก็คือว่าอันนี้คือลูกค้าจะสั่งมาเลยนะคะ
แต่งเต็มเลย
ว่าอยากได้หน้าแบบนี้ชุดแต่งแบบนี้แล้วก็ด้านหลังด้านข้างยังไงนะคะ อันนี้ก็คือเราจัดให้ตามลูกค้าที่ลูกค้าต้องการเลยนะคะ แล้วก็ซื้อรถทางออนไลน์นะคะ เอกสารในการจัดไฟแนนซ์ยุ่งยากไหมคะ
ไม่ยุ่งยากครับ เซ็นไฟแนนซ์แป๊บเดียว
ค่ะ แล้วก็ไฟแนนซ์มาเซ็นถึงที่เลยไหมคะ
มาเซ็นถึงที่เลยครับ
โอเค แล้วก็อันนี้ก็คือเราเจอพี่จากช่องทางไหนช่องทางไหนในการซื้อรถ
เจอในออนไลน์ครับ ในเฟซบุ๊ก
ออนไลน์ใน Facebook ชื่อชื่อเพจอะไรคะ
มิตซูจัดให้ครับ
โอเคมิตซูจัดให้นะคะ แล้วก็ลูกค้าบางคนนะคะ จะกังวลเรื่องการเอกสารเรื่องการจัดเอกสารต่างจังหวัดนะคะ อันนี้ก็คือเราการันตีได้เลยว่าไม่ยุ่งยากนะคะ จะมีเจ้าหน้าที่มาหาถึงที่แล้วก็เซ็นเอกสารถึงที่นะคะ พร้อมกับบริการส่งรถให้ถึงที่นะคะ แต่งได้ตามสั่งนะคะ แล้วก็วันนี้พี่ก็อยากจะขอบคุณน้องป๋องแล้วก็น้องแยมมากๆนะคะ ที่ไว้ใจให้พี่ดูแลแล้วก็แต่งรถให้นะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ น้องฝนก็จะพาลูกค้าลาไปก่อน พร้อมกับรถคันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ